ปริโยสารเสียง กระแสเสียงสันเสก สารพันภาคเว้าสุดสาวส่วนสีลง อาตมา ได้เสาะส่งทำภาคเอามาไข เพื่อสอนใจตรองคิดหีดคล้องบ่มองมัว ปรับปรุงตัวให้สูงล้ำตามธรรมพุทธวาทหวังว่าญาติพี่น้องกะโยมทานสิอ่านเห็น บัดนี้ฮอดวางเห็นเห็นปองกองการเอิ้นวิญญาณ โอ้ยโอ้ยผู้เพิ่นตาย เอิ้นวิญญาณ ผู้เพิ่นตายให้เพิ่นละโมทนานม นา ฟงคนโยนผู้มาล้อมอย่าเซวเสียงให้ตั้งเที่ยงญาติพี่น้องตลอดเกียงให้เพียงพร้อมกล่อมกระใจ นะฮะพาเว้นตกแต่งไว้ใต้เทียนส่องโบสาโอ้ยอาตมา สิไขก่อนแจกทานวานเอิน โอ้ยสิขอเติมเชิญทาลาดวงวิญญาณให้คงไว้ โอ้ยคุณ แม่สีผู้อุดมหมอดมวยกะหวังเพิงสิเพิงเอากะหวังเพิงสิเพิงเอา โอ้ยมือนั่นคือสิอกอ่างเอาบ่อยากจากไกลปะไปน้อยายสีน้อ โอ้ยแต่ก็จำเป็นละหลีกนี่บ่มีใดแฮซาหรือไม่ต้องเจอพ่อบ่วันใดกะมือหนึ่งถึงข้าวการจะต้องพ่อบ่มีแล้วผู้สิฟื้นนะไปบ่กลับหลับบ่ฟื้น โอ้ย ไปบ่กลับหลับบ่ฟื้น นอนบ่ตื่นนิรันดร์กาล สงสารเด้ แสนสงสารเด้ เด้น้อ อยู่บ่อนใดได้ฟังบ้าง โอ้ย มื้อนี้นั่นญาติทั้งหลายกำลังสร้างมาตานแจกหวาน ธรณีเทพทานพยานไทย ให้ซอยหา สาธุเด้อ โอ้ โอ้ โอ้ย